เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้องออกผจญภัย แต่การผจญภัยครั้งนี้จะไม่เหมือนกับแต่ก่อน มันเป็นดินแดนที่เราไม่เคยไปสำรวจ และยังเป็นดินแดนที่ห่างไกล อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือน หรือเป็นปี กว่าจะเข้าใจ การใช้ชีวิตอยู่ของโลกใบใหม่นี้ แต่ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน การผจญภัยใหม่นี้จะมีอุปสรรคมากเยอะเพียงใด เราจะยังคงกฎเดิมที่เราทำมา ระบบกาชาจะไม่สามารถสุ่มได้จนกว่าการเดินทางอันยาวนานของเราจะจบลง อ้ายแสงสีส้มจากพระอาทิตย์อีกแล้ว ดินแดนนั้นก็คือ Wuthering Waves ย้ำอีกทีหนึ่งนะผมนี้จะเป็นการผจญภัยใหม่ในโลกของ Wuthering Waves โดยที่ผมจะไม่สุ่มกาชาเลยสักโลจนกว่า ผมจะเล่นจนถึงแพทปัจจุบัน หรือจนกว่าโลกจะสำรวจจนเสร็จสมบูรณ์นะนะ แต่เกมนี้น่าจะสมบูรณ์ยากเพราะงั้นผมเลยใช้คำว่าจนกว่าจะถึงแพทปัจจุบันก็แล้วกันนะ และนี่เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบใหม่จริงๆเลยเพราะว่าผมไม่เคยเล่น Wuthering Waves มาเลยนะ เอาเป็นว่ามาดูดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มึงก็ไปเล่นอย่างอื่นมั่งไอ้เหี้ยมึงเล่นเด็กกินกินมึงไม่เบื่อมึง
<laughs> มันมีแบบ co-op ใช่ไหมพี่ใน Wuthering เนี่ย
มีมี
คือทีมหนึ่งมันได้สามคนใช่ไหม
นะ สามคนใช่
มันจะเหมือน Genshin ไหมที่แบบเพื่อนจอยปุ๊บมันจะเอาตัวละครแบ่งครึ่ง
จิ ใช่
เดี๋ยวไปลองแตะดูพี่แต่ตอนนี้ยังพื้นที่ไม่พอ
อืม
เราหาเกมลบก่อน ร้อยกว่าจิก
ร้อยเลยเหรอ
<laughs> เป็นร้อยเลย ที่จริงตอนตั้งชื่อผมใช้เวลาคิดนานมากเลยนะเนี่ยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าเลยในระหว่างที่คิดชื่ออยู่นั้น ก็มีเสียงเพลงหลอนหูอยู่ ส่วนในเรื่องของกราฟิกผมลองเป็น Quality นะ เพราะว่าอยากรู้ว่าภาพมันสวยแค่ไหน แต่ก็สุดท้ายก็รู้ว่าเออปรับเองดีกว่า ส่วนชื่อที่ผมตั้งเป็นตัวหลักก็คือ Sea Lion ครับ โคตรเหมาะเป็นไง คือตัวละครหลักเราก็ใส่เสื้อผ้าสีดำดาบดำด้วยมั้ยเนี่ยเกี่ยวไหมโคตรเหมาะ ส่วนในเรื่องของกราฟิกก็อย่างที่เห็นสุดท้ายผมก็ต้องมาปรับเองนะ ภาพมันก็จะสีประมาณนี้ แต่เชื่อเถอะฮะผ่านไปอีกประมาณสักเอ่อไม่กี่นาทีต่อจากนี้ คุณก็จะได้เห็นภาพแบบ low quality และแน่นอนภาษาที่เราใช้มันก็ต้องเป็นญี่ปุ่นดิโอ้โอ้ย จีสุดมันยิงได้อะไม่แปดเลยเหรอ
聞いてみよう。響け。
<laughs> กดมั่วกดมั่ว auto click ไป นี่ไง เต่าฮิว คือถ้าอยากจะใช้ skill เนี่ย มันต้องเอาตัวหลักใช่ไหม คือหมายถึงต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวหลักใช่ไหม ถึงจะได้ใช้ skill
これも音の力だ。
เต่าเต้น เปียวโอ้โห <laughs> ดูทรงและกว้างใหญ่ไพศาลเอ้ยสาวเล็ก ฮะ กี้เรากระโดดข้ามน้องแมวเหรอ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเล่นกับมันดิ สัตว์น่ารักและถิ่นที่อยู่ แมวส้ม ในโลกแห่งนี้
行こう。
ร้อยจริงปะ <laughs> คือหมายถึง <laughs> ที่นี่มันจะเหมือนกันชินปะที่แบบว่าสำรวจร้อยแต่ร้อยปลอมอะไรประมาณนั้นอะเลขนี้เชื่อได้ไหม ถ้าได้ก็จะได้แบบไม่ต้องลำบาก เออร้อยก็คือร้อยรวบตูดฟัน
や定石。
อี ยังเล่นไม่เป็นนอกจากตีมั่วตีมั่วไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมหนี quest มา ลองเดินเล่นก่อนนะ คือไม่รู้ด้วยว่า quest หลักมันต้องทำไปไกลแค่ไหนอะ ก็เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันนะ ขอเดินเล่นก่อน ทำไม lag ล่ะเนี่ย
風の導きのままに。
นี่จำไว้คลิปล่าสุดที่เราดูได้ปะ ไอ ไอที่แปดหมื่นเดียมอ่ะ แปดหมื่นเดียมสามทีอ่ะ
ทำไม
ทักไว้อ่ะ
ใช่นี่ไงกาชา ไม่นะ อย่าเพิ่งบังคับกูสุ่ม ระบบกาชาเปิดแล้ว แต่มันจะบังคับให้ผมสุ่มเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่ <laughs> ถ้าจะบังคับไม่เป็นไร
過疎研究員所属、略しよ。この出会いの意味を見せてもらい。
ครับออกม่วงหนึ่งโล โอเคครับผม โลเดียวนะ อุ้ย มีหลายตู้จัง อ๋อไม่ใช่ สามตู้ แล้วที่เหลือก็เป็นอาวุธ ยังไม่สุ่ม ยังไม่สุ่ม หมายถึงเราจะยังไม่เลือกสุ่มเอง เราจะดอง มีเช่าด้วยเหรอ support หนึ่งตัว มันคืออะไรอ่ะ มัน <laughs> ใช้เช่าจริงเหรอ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามพี่หลิง เดี๋ยวทั้งจอ
เล่นเล่น quest อะไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้เว้ย ตัวหนึ่ง
อ๋อ quest งั้นเลย
แล้วก็เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ของขวัญเลือกได้เลยตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้
โอ้
มันมีสองตัวมีเวลิน่า
俺の道が見える。
เวลิน่าตัวริมสุดกับเอส กับน้องเอ็กโค
<laughs>
ดี บี เอส ไฟ
新発見があるといいですね。
ตัวนั้นซับ ไปได้หลายตัว ไปได้หลายทีม
一緒に探検ごっこする？
พื้นฐานผมยังไม่รู้เลยอะ
อมกดคู่ซ้ายดูเลย
<laughs> ยังไม่ได้พี่เดี๋ยวคอนเทนต์แตก
อืมเลื่อนไปข้างล่างไม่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 โอ้ยเนี่ยเออนั่นน่ะ
ตู้เริ่มต้นเหรอ
เริ่มต้นเลือกอะลองดู
กดเลือกอ๋ออันนี้มันเป็นตู้อยู่อยู่กี่วันพี่สามสิบวันผมจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะเพราะว่ามันยาวคือตู้นี้มันเหมือนจะเป็นตู้สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ภายในสามสิบวันสามารถกดสุ่มได้ซึ่งตัวละครที่ให้เลือกก็จะเป็นตัวเอ่อตามนี้เลยซึ่งก็จะมีตัว meta อยู่มั่งหรือไม่ก็ตัว sup ที่ต้องการในทีมนั้นๆความสะดวกสบายคือเราไม่จำเป็นต้องรอตู้วนกลับมาให้เรากดเนาะก็คือเราสามารถเลือกตู้ที่อยากได้ได้เลยแล้วก็กดหาได้เลยแต่โอกาสหลุด rate ก็น่าจะเหมือนตู้ limited ปกติละมั้งนะ จากนั้นผมก็ให้พี่หลิงสอนเกี่ยวกับการ fight การสู้กันในเกมนี้สักหน่อยซึ่งได้รู้อะไรหลายอย่างเลยก็คือผมจะเล่าแบบคร่าวๆและแบบลิงๆให้เพราะว่าผมเองก็เข้าใจประมาณนี้ไอ้เกรดด้านล่างเนี่ยที่เป็นเกรดแต่ละตัวละครจะไม่เหมือนกันวิธีเก็บเกรดก็จะต่างกันแล้วแต่ตัวส่วนเกรดพวกนี้เอาไว้ทำอะไรมันก็แล้วแต่ตัวละครอีกเช่นกันบางตัวก็ใส่ skill ธรรมดาก็จะ skill ก็จะพิเศษขึ้นหรือบางตัวก็ตีปกติ heal เพื่อนร่วมทีมหรือ heal ตัวเราเองไปด้วยอะไรประมาณนี้ อย่างตัว ตัวหลักผมตัวนี้มันท่าพิเศษคืออะไร
หลักตอนนี้ท่าพิเศษคือ skill E
ลองกด
隙だらけだ。
เออ
มันจะแรงขึ้นเหรอ แยกไม่ออก
ใช่มันจะทำให้ skill พิเศษออก
消えろ。
อย่างสมมุติตีธรรมดาใช่ไหมมันมันจะไม่มีวงพอมี
อืม
มึงกด E มันก็จะมีวงออกมา
食らえ。
นี่นี่เอง
สลับตัวแล้วมันจะออกท่า
ไออันนี้เหรอ
เออ
ถ้าสลับตัวมันจะใช้ท่า
เออเวลาต้องมีเข้าไฟกันนะ
เอาไฟ
อ่าลองดูดิ เห็นป่ะเออเลย
มันก็จะลดไปเหรอ คนอื่นหลอดจะไม่มีคนละหลอดใช่ไหม
มีคนละหลอดจ้ะก็คือ มันไม่มีคนก็กดอ่าลองกดสลับได้
はあ、私の出番のようだね。
รายละเอียดมีเยอะมากผมบอกเลยว่าเรียนรู้วันเดียวไม่หมดแน่นอนจากนั้นผมก็ให้พี่หลิงมาสอนเรื่อง Echo กันต่อนะสรุปก็คือ skill ใหม่จากจากเอ่อพวกมอนพวกนี้สามารถใช้ได้แค่ตัวเดียวก็คือเลือกเป็นตัวหลักด้านบนสุดนั่นเองที่จริงรายละเอียด Echo ยังมีอีกเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นค่า cost อีกต่างหากค่อยพูดถึงค่า cost ทีหลังแล้วกันเพราะว่าผมเองก็ยังเป็นลิงอยู่
ทำตัวเป็นลิงเข้าไว้
มันจะเป็นลิงอยู่ ไอ้อันนี้คืออะไรเว้ยของอัพอาวุธเหรอ
อาวุธ กับอาวุธ
อืม อ๋อแล้วก็ใช้
อืมใช่
ชวาบ
แล้วก็จะบอกว่า ถ้าไอ เรซินเต็มใช่ป่ะสามารถดองได้ถึงสี่ร้อยยี่สิบ
ฮะ ฮะ มันดองได้อีกเหรอ
เออ ดองได้อีก
เฮ้ย ประมาณกี่วันพี่
ค่ะ
สามวัน ความเจริญ
เห็นสีเขียวๆนั่นมันนั่นน่ะคือดองงั้นน่ะ เหมือนแบตเตอรี่เสริมอะดูดู
มันล้นเองได้เหรอ
ล้นเองได้
เฮ้
พอมันสองร้อยสี่สิบแล้วใช่ไหมมันก็จะไปถมตรงข้างสีเขียวตรงสีเขียวอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ มันก็จะมาตันตรงนี้แทน
ใช่
อย่างนี้นี่เอง
อันนี้ test run
อ๋อ ไปลองเล่นเหรอ
ใช่ลองเล่นมึงมึงชอบมึงก็เปิดมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องเปิด
อย่างนี้นี่เอง
มึงเห็นตรงไอ้นี่ว่าเข็มทิศอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปิดนะเข็ม
ฝั่งเข็มทิศ
ทิศ
เออมันจะบอกมันเลยเมืองมึงมีอะไรมั่ง
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ ที่นี่ร้อยนี่มันเชื่อได้ไหมพี่ เหมือนเกนชินไหมเนี่ย
เชื่อได้ร้อยร้อยจริง
อ๋อ โอเค ร้อยคือร้อยจริง เช่านี่กี่วันเนี่ยพี่
เออ ไม่กี่วันไม่รู้อะจำกูไม่กูเล่นไม่ทันตอนที่มันให้เช่า
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งมึงเปิดกาชาใช่ไหมมึงจะเห็นปะการังสีนี้ไอ้สีรุ้งอ่ะ
กาลังโอ้นี่เหรอ
ตรงเออเนี่ยไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปแลกนะเพราะว่าเก็บไปแลกตัวแลกตีตัวละครได้
เอ๊ะ แลกตัว
สมมติมึงเปิดตีตัวแล้วใช่ไหมแล้วมึงมีไอเนี่ยพอที่จะแลกแลกดาวเพิ่มก็แลกได้
ตัวห้าดาวอ่ะเหรอพี่
ใช่
เชดไหนหน้าแรกมันอยู่ตรงไหน ผมแค่จะไปดูร้านค้า อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ไงเออ
อ๋อไม่ต้องมาแลก <laughs> สามร้อยหกสิบเลยเหรอ คือมันมันออกทุกๆโลหรือว่าเฉพาะสีม่วง
เฉพาะสีม่วง
มันอัพได้ทุกทุกคนเลยเหรอ
คนค่ะแลกได้แค่สองครั้ง
หมดแล้วหมดเลยใช่ไหมหมายถึงแบบ
แล้วมาเลยใช่
เพิ่มสีสองฟรี
ส่วนตุ้ม ส่วนอิมิเต็ดใช่ไหมมันจะมาเฉพาะแค่ผู้มาเท่านั้น
อ๋อ ต้องมีตู้อยู่ด้วยถึงจะแลกได้อะ
ใช่แลกได้แค่สองทีเหมือนกัน
นี่เอง อืม อย่างนี้นี่เอง จากนั้นผมก็ไปศึกษาวิธีการเล่นแต่ละตัวละครเพิ่มเติมที่มีอยู่ใน ไอ ดี ผมนะ จะได้รู้ว่าเราอยากจะเล่นแบบไหน เพราะตัวละครเราก็มีอยู่อย่างจำกัด ศึกษาไว้ก่อนก็คุ้ม
คุณเล่นมาสามชั่วโมงแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันมันมีขึ้นเตือนอย่างนี้ด้วยเหรอ คือเล่นมาสามชั่วโมงแล้วนะ พักก่อนก็ได้
เหี้ยนี่ยังมีเกมอื่นไม่มีนะเว้ย
อุ้ยสุดสุดยอด สุดยอด
攻撃。お兄ちゃん。
เฮ้ เฮ้ โอเคครับผม ผ่านไปวันแรก วันแรกนี่ไม่มีอะไร ผมเดินเล่น quest นิดหน่อยกับเปิด map เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสำรวจกัน ลองสำรวจแล้วก็ลองทำความคุ้นชินเนอะ เมื่อวานนี้ก็จะฝึกคุ้นชินกับสภาพ
みんなと一緒にいたい。
เกม fight gameplay
これからも。
ก็พอจะเข้าใจพื้นฐานขึ้นมานิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเดินสำรวจโลกทำ puzzle กัน แล้วก็ในเรื่องของภาพ <laughs> ขออนุญาตปรับต่ำ ต่ำเตี้ยเลียดินไปก่อน เพราะว่าปรับสูงไปในจอผมมันก็ไม่สวยเนาะ จอเรากาก ปรับภาพไปก็ไม่สวย ส่งมอบกล่องโซเนน ได้โลถาวร ได้เพชร ก็คล้ายๆสักการะ แต่เรา มันก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหม มันแค่ของอัพ เรามีอยู่สิบสี่อันเองเหรอ เก็บมันน้อยจัง มันต้องรีบสักการะไหมอะ คือถ้าไม่เป็นไรก็ ก็ค้างไว้ก็ได้ ไม่มีปัญหา ตอนนี้ตัวละครที่ผมปั้นเป็นหลักก็จะมีแค่ซีไลออนตัวเดียวนะ ก็คือผมไม่ได้ปั้นตัวอื่น เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะปั้นอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวละครที่เขาแจกอยู่ในกิจกรรม ซึ่งเป็นตัวห้าดาวชื่อวิลลีน่าใช่ไหมใช่ชื่อนี้ไหมเอาเป็นว่าผมจะเร่ง quest ตรงนี้เพื่อให้เราได้ตัวละครเร็วขึ้นแล้วกัน เราจะได้มีตัว heal ประจำทีม ใช้ไว้สองนะ แปดสิบตุ้มลงมาสามร้อย มันคือ เอ็กซ์ พี ใช่ไหม ใช่ โหมด co-op มาแล้ว puzzle นี่ก็เจ๋งดีนะ ได้เป็นเล่นเป็น แมงปอ แมงปอบินเข้าห่วง อุ้ย สามกล่องเลยเหรอ ว้าว
歴史を感じる。みんなと一緒にいたい。
อันนี้ก็เปลี่ยน ฮาวอก สเปกโต สเปกโต เอาตรงๆกู <laughs> ศัพท์ ศัพท์ในเกมนี้มัน มันคือธาตุใช่ไหม ฮาวอก เหมือนจะใช่นะ <laughs> กูเป็นลิง วันนี้เป็นวันที่ วันที่สามสิ วันนี้เป็นวันที่สามเนอะ ก็เคลียร์ไปร้อยสองจุด แต่พี่ลิงบอกจริงก็เชื่อว่าจริงแล้วกัน ส่วนตรงอื่นก็ โอ้แม่เจ้า <laughs> เดี๋ยว มันกว้างแค่ไหนเนี่ย เราเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนสิบเองมั้งเนี่ยฮะ แล้วก็ได้ไปตีสกามา เล็กน้อยเพื่อที่จะผมมี plan ว่าจะทำอาวุธ คือเนื่องจากเราไม่สุ่มกาชานะ อาวุธก็ไม่มีทางได้หรอกสี่ดาวถ้าไม่ craft จริงไหม หรือมี quest ที่แจกอาวุธด้วย ไม่รู้ เรานี่ อันนี้ที่ผมจะ craft ก็คืออันนี้เนาะ เก็บแร่มาสองวันละ ถ้าไม่รีบก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ได้แล้ว ก็คือจะ craft อันนี้มาให้ซีไลออนใช้
これからも。
เกมนี้ผมอยาก rushing อยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงวะ quest อย่างนั้นเหรอ คุยกันถึงเรื่อง quest นิดนึงนะ เดี๋ยวช่วงหลังๆผมจะเริ่ม skip quest แบบรัวๆละ ส่วนเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมค่อยไปตามอ่านทีหลังเนาะ เราเล่นเกมทั้งทีมันก็ต้องไปเสพเนื้อเรื่องกันบ้าง จะไม่เสพเลยมันก็ไม่ได้ แต่จะให้เสพไปเล่นไปเนี่ย มันน่าจะใช้เวลานานแน่ๆ และกว่าจะได้สุ่มกาชาเราคงจะต้องยืดออกไป เพราะงั้นเราเปลี่ยนแผนเป็นเดี๋ยวจะ skip ไปก่อนแล้วค่อยไปหาอ่านทีหลัง วันนี้ก็ไปลุยกันต่อ ลืมบอกไปนะ อืมเพชรตอนนี้เรามีอยู่ แปดพัน กับอีกสองโล ส่วนโลฟรี สี่สิบสอง เช่าตัวละครที่เช่ามาเนี่ย มันจะหมดไปพร้อมกันกับเวลาของกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ เลือกได้หนึ่งคนใช่ปะที่จะมาอยู่ทีมเราเป็นตัวเช่า เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดไว้ เมื่อกี้เรามาอยู่ตรงปีนเล่นอยู่แถวนี้ บนเกาะนี้ มีดาบด้วยเหรอ
みんなと一緒にいたい。
ดาบสี่ดาวนะ
これからも。
อ้าวไหน อ้าว คีโมนี่หว่า <laughs> เราได้อะไรมาวะ อ๋อ ดาบจริงด้วย แต่เป็นดาบใหญ่ อ๋อ เป็นเดฟ น่าสนใจ อย่างนี้มีดาบเล็กอีกวะ
みんなと一緒にいたい。
<laughs> ดาบเล็กฟรีอ่ะ
これからも。
มีปะ ถ้ามีนี่ก็ อืม อาจจะไม่ต้องคราฟนะ <laughs> ครบแล้ว มาแรกๆ รับเลย support นี่คือบรรยากาศการได้ห้าดาวครั้งแรก
この花をあげます。はい、笑って。
ผมเล่นไปจนตอนนี้ก็เริ่มจะมีแฟกสีทอง drop มาบ้างแล้วนะ แล้วก็ผมก็จะไปฟาร์มของอัพเวอริน่าต่อ ส่วนเรื่องอาวุธเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าต้อง craft ให้ไหม เข้าสู่วันที่สี่ตีสามเนี่ยตอนนี้ เราเก็บแร่ได้แล้วครบแล้วนะ เราก็เลยจะมาทำอาวุธสี่ดาวกัน นี่ที่ผมจะทำคืออันนี้ ไม่รู้จะปลดพวกนี้ยังไงนะ วับ เอ้ย จะได้อัพดาบได้อย่างสบายใจห้าสิบไปหกสิบ อาวุธชิ้นนี้น่าจะ <laughs> ชิ้นนี้น่าจะอยู่กับเรายาวๆอ่ะ เพราะดูทรงก็ไม่น่าจะมีอาวุธอื่นให้เปลี่ยนแล้วป่ะ โอเคครับทุกคน ผมใช้เวลาประมาณ เกือบจะสองชั่วโมงยังไม่ได้เล่นเลยต่อต่อจากตอนกลางคืน ตอนนี้ตอนเช้าแล้ว ผมมาเพราะว่าผมสงสัยว่าไอ้เกมนี้มันคำนวณ damage เหมือนกับเกนชินหรือเปล่า
みんなた
เท่าที่ลองมาเหมือนเป๊ะนะ คิดว่าพลังโจมตีแล้วก็คำนวณด้วยโบนัส โบนัสต่างๆ และพอโบนัสเสร็จก็จะไปอัตราส่วน skill พออัตราส่วน skill เสร็จก็ไปลบต้านทานต่างๆ แล้วก็คำนวณ cri rate ท้ายสุด น่าจะคำนวณถูกนะ เพราะว่าผมบวกเลขยังไง ลิงลิงคนนี้บวกเลขยังไงมันก็ตรง เพราะงั้นผมตอนนี้ผมน่าจะรู้ว่าผมขาดอะไร แต่ที่น่าสนใจที่มันแตกต่างจากเกนชินที่เราเล่นมาก็คือค่า cost ตรงนี้ ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่า cost สูงกับ cost ต่ำมันต่างกันยังไง ค่า cost พวกเนี้ยยิ่งสูงมันจะยิ่ง stat ดี สมมติอันเนี้ยค่า cost สี่ ซึ่งมันจะกินไป สี่ เลยตรงข้างบนตรงนี้ มันจะ stat พวกนี้จะบวกเยอะกว่าพวก cost น้อยลงไป อย่างเช่น อันนี้ผมบวกแค่ สิบห้า นะ แต่พลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของผมคือ ยี่สิบสองจุดสี่ ถ้าเทียบกันกับตัวนี้ที่เลเวล ยี่สิบ พลังโจมตีเป็น Attack เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่ามีค่า cost แค่หนึ่ง Attack จะเพิ่มมาแค่ สิบห้า เอง หมายความว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือคือใส่ cost ให้เต็ม maximum อย่างนี้ก็คือมันจะจบที่ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหม พวก cost สามจะมีพวกโบนัสใช่ไหมโบนัส cost หนึ่งไม่น่ามีโบนัสใช่ไหมอ๋อ จริงด้วย ไม่มีโบนัสเลยสักอัน ถ้า cost สี่นะผมเดาอะ cost สี่พวกเนี้ยจะมีพวก cri rate อยู่ด้วย แต่ผมเจอแต่ cri dam เข้าใจละ เข้าใจละ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ map เพิ่มก็แล้วกัน เคลียร์แบบจริงจังเลยวันนี้ และก็ก็คือมีรุมหนึ่งหมื่นละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไล่เคลียร์กันต่อ ยังไม่ได้พูดถึง puzzle สักเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ มันแบบว่าเป็น basic ที่เข้าใจง่าย อย่างไอ้กลมๆอันนี้มันคล้ายๆกับเป็นมอนเฝ้ากล่องไว้ ก็คือเราก็แค่เคลียร์มอนแถวนั้น เราก็สามารถที่จะเก็บของได้ คือสีมันบ่งบอกถึงอะไร เหมือนแบบระดับกล่องปะเพราะมันมีหลายสีมากเลยอะ
大事にしないと。
อันนี้ได้ยี่สิบอ๋อยี่สิบเวลห้าเพชร ต่อไฟใช่ไหม นี่ผมชอบเล่นมาก <laughs> อยากเป็นวิศวะหรืออย่างไร แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเสาท้าทายที่ไปกดปุ๊บมอนก็จะมาลุมตีเสา เราก็พยายามปกป้องเสาไว้นะ เพราะว่าเสาไม่มีแล้วก็ก็จะเหลือแค่อาทิตย์แทน มันจะมี puzzle หนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับต้องเอาตัวธนูมายิงอะไรใช่ไหมถ้าเป็นในเกนชิน แต่ในเกมนี้เขาไม่มีธนูเขาใช้ปืนกัน มันก็จะมีแบบว่าตัวละครที่จะใช้อาวุธปืนมายิงเพื่อทำ puzzle อะไรประมาณนี้ เกมนี้เหมือนแบบกบกบข้อเสียในส่วนที่แบบว่าถ้าสมมติในทีมเราไม่มีตัวปืนนะ อย่างสมมติผมมีไม่มีตัวปืนเลยสักคน เขามีอุปกรณ์ไว้ให้ <laughs> เนี่ยเราใช้แบบทำ puzzle ได้ หมายความว่าไม่ต้องสลับตัวเลย สลับมาทำ puzzle ได้
大事にしないと。
さすが、いいものを選びましたね。さすが、いいものを選びましたね。
โอ้ยเหลือเหลือเหลือแล้วหรือเปล่า <laughs> โอเคไม่เหลือละ
さすが、いいものを選びましたね。
โอ้สองร้อยเลยเหรอ โอเคซื้อไปก็แทบเกลี้ยงเลย จะหมดแล้วจะเหมาร้านแล้ว
いかがですか？
รายงานสถานการณ์นะผมล่าสุดก็วันเดียวเคลียร์ด้านบนไปแล้วสองเมือง และก็เก็บตกที่ต่างๆเหลือแค่ริมทะเลตรงนี้แล้วก็ สองเมืองนี้ นี่เรายังไม่ออกจากโซนนี้เลยเนี่ยยังมีโซนที่แบบ ไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> เหนื่อยอีกแล้วแต่ว่าผลลัพธ์นั้นเป็นเยี่ยงไรเรามาดูกันดีกว่าชวาบเมืองอันนี้เมืองไหนอะ อ่ะเมืองแรกอันนี้เราให้ดูไปแล้วเคลียร์เมืองที่สองอันนี้มันคืออะไรจินโจว ไม่เคลียร์มันคืออะไรขาดอีก เก็บกล่องไม่ครบ ไม่รู้เหลือตรงไหนแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงเนี่ย ที่ราบตอนกลางก็ ประมาณนี้ยังไม่ได้บางที่ก็ยังไม่ได้เก็บของ เนอะยังเหลือ quest ที่ยังไม่เสร็จ ผมที่ต่อไปก็จะนี่ที่นี้ก็ร้อย ก็ดี ดีนะมีแบบบางที่ที่บอกด้วยว่ามัน เราขาดอะไรอย่างตรงนี้เขาบอกว่าขาด quest ใช่ไหม นี่ด้วย อันนี้กล่องกับ quest ไม่ต้องห่วงมันอาจจะยังไม่สวยในนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปไล่เก็บแน่นอน เราสายเคลียร์ร้อยอยู่แล้วผลประกอบการเราอยู่ที่ หมื่นสามพัน เรายังไม่จบเมืองนะผมกะจะค่อยๆเล่นไปไม่ได้แบบหมกมุ่นเท่ากับคอนเทนต์เกนชินขนาดนั้นนะเพราะว่าเราจะได้สามารถอาจจะครึ่งอาทิตย์ก็สามารถเอามาลงได้ว่าเราคืบหน้าไปถึงไหนไม่จำเป็นจะต้องเล่นจนหมดเมืองเนอะโหโลถาวรเราได้มาห้าสิบกว่าโล คอนเซปต์เราจะยังคงเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือเราจะไม่สุ่มกาชาเลยอาจจะน่าเสียดาย เหลือกี่วันอะสิบหกวันเนาะตอนนี้เรายังไม่เข้าใจถึงบรรยากาศ End Game สักเท่าไหร่นะแต่ว่าสักวันหนึ่งเราต้องไปถึงแน่นอนนะผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะนี่ก็คงเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เหนื่อยอีกแล้วเจอกันครับผม